เพราะผ่านฝันร้ายจากเหตุลอบวางระเบิดห้างสรรพสินค้าลีการ์เด้นอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเมื่อสองปีก่อนทำให้พ่อค้าขายเสื้อผ้าคนนี้ต้องเพิ่มการระมัดระวังตัวระหว่างออกมาค้าขายบริเวณหน้าห้าง พ่อค้าคนนี้บอกว่าในช่วงสิบปีตัวเขารอดชีวิตจากเหตุระเบิดมาแล้วสองครั้งทั้งเหตุระเบิดห้างสรรพสินค้าลีการ์เด้นและเหตุระเบิดห้างสรรพสินค้าโอเดียนเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ทำให้ก่อนเทศกาลสงกรานต์ในปีนี้ตัวเขายิ่งต้องระวังตัวโดยเฉพาะเมื่อจังหวัดยะลาได้เกิดเหตุระเบิดถึงเจ็ดจุดเมื่อวันที่ หกถึงเจ็ด เมษายนที่ผ่านมา
บางทีเขาถามเอ้ยหาดใหญ่บึ้มเหรอสงขลามีบึ้มเหรอแล้วก็บอกไม่มีอะไรเธอกลัวอะไรไม่ต้องกลัวอะไรฉันอยู่ขายมากี่ปีแล้วก็ไม่เห็นกลัวมันชินแล้วเธอไปกลัวไปเองบางทีไปดูหนังสือพิมพ์เธอก็ใจไม่ดีแล้วใช่ไหมฉันอยู่ที่นี่ยังไม่ตกใจเลยมันอยู่ด้านนอกไม่อยู่ข้างในไม่แย่
食又有，衫又有，咩又有，any 有
อ๋อชอบทุกอย่างอยากกินมาเมืองไทยอร่อยอยากซื้อของชอบช้อปปิ้ง
中意啊！我哋好中意行shopping 嘅。
ชอบซื้อช้อปปิ้ง
นักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียคนนี้ยอมรับว่าเหตุรุนแรงในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ส่งผลกระทบอยู่บ้างแต่ก็เชื่อว่าเจ้าหน้าที่จะดูแลความปลอดภัยได้อย่างรัดกุมโดยเฉพาะในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่จะจัดขึ้นในปลายสัปดาห์นี้เหตุลอบวางระเบิดเจ็ดจุดในจังหวัดยะลานั้นส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของนักท่องเที่ยวนะคะทำให้ทางเทศบาลนครหาดใหญ่ต้องเพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยโดยเฉพาะก่อนวันสงกรานต์ค่ะเครือข่ายวิทยุเครื่องแดงและชาวบ้านในโครงการตาสับปะรดที่แทรกซึมในพื้นที่เขตเศรษฐกิจชั้นในของอำเภอหาดใหญ่กว่าพันคนยังคงทำหน้าที่ดูแลความปลอดภัยเป็นหลักนอกเหนือจากกำลังของตำรวจทหารและเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองที่ดูแลรอบนอกเขตเมืองโดยเฉพาะพื้นที่เสี่ยงซึ่งไม่มีการติดตั้งกล้องวงจรปิดหรือพื้นที่อ่อนไหวเพื่อป้องกันเหตุรุนแรงทำลายการท่องเที่ยว
ปัญหามันมันอยู่ตรงที่บริเวณอื่นที่อาจจะล่อแหลม อาจจะ ไม่มีกล้องวงจรปิดหรือว่าบางครั้งประชาชนเนี่ยเขาไม่ได้สังเกตสังกาหรือว่า คนหนาแน่นเกินไปก็บางทีก็ไม่มีใครดูใคร
อย่างไรก็ตามนายกเทศมนตรีเทศบาลนครหาดใหญ่มั่นใจว่าในปีนี้จะมีนักท่องเที่ยวไม่น้อยกว่าปีที่ผ่านมาแม้จะเกิดเหตุความรุนแรงขึ้นในจังหวัดยะลาซึ่งขณะนี้โรงแรมและที่พักเกือบทุกแห่งถูกจองเต็มทั้งหมดแล้วทำให้นักท่องเที่ยวบางส่วนต้องพักในจังหวัดรอบนอกและในปีนี้นอกจากเทศบาลนครหาดใหญ่จะจัดงานสงกรานต์กลางคืนหรือที่เรียกว่าหาดใหญ่มิดไนท์สงกรานต์และปาร์ตี้โฟมสีแล้วยังจัดงานขันโตกปีใหม่เมืองซึ่งผสมผสานวัฒนธรรมของคนภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่เข้ามาอาศัยในอำเภอหาดใหญ่จำนวนมากได้มีโอกาสแสดงวัฒนธรรมดั้งเดิมของตัวเองและยังเป็นอีกจุดขายหนึ่งของงานสงกรานต์ในอำเภอหาดใหญ่ด้วย TICHILA พุทธสารพันธ์ไทย พี บี เอส รายงาน